ปักหมุดไว้เลยนะครับพี่น้องสายมูสถานีความเชื่อในวันอาทิตย์ที่ 3 สิงหาคม 2568 กับพิธีกรรมสุดเข้มขลังยิ่งใหญ่ในรอบ 32 ปีณวัดหน้าต่างนอกหลวงพ่อแม้นจะทำพิธีอาบน้ำมนต์7วัดหมื่นยันพันพระคาถา
ในวันนั้นนะครับช่วงประมาณ 8:30 นจนถึงประมาณ 12 นาฬิกาสำหรับคนที่ต้องการลงนะหน้าทองนะครับหรือเทวดาหลงไหลลงมือนะครับโภคทรัพย์จะทางวัดจะจัดให้อีกครั้งนะครับหลังจากนั้นเวลา 13 นาฬิกาพระเกจิคณาจารย์ 9 รูปเจ้าตำรับตำราวิชาต่างๆเนี่ยจะมาร่วมกันอธิษฐานจิตเสกคนเสกคนคือเสกใครเสกคนทุกคนที่เข้ามาพิธีจะได้ช่วยปัดเป่าเคราะห์ร้ายให้มาลายหายไปเสริมบารมีเสริมดวงชะตาเสริมสิริโภคทรัพย์ซึ่งในพิธีนั้นนอกจากเสกคนก็อย่างที่บอกนะครับจะเสกของมงคลไว้ทั้ง 6 อย่างเสกข้าวเสกข้าวเปลือกเสกเกลือเสกน้ำมนต์เสกทรายเสกสีผึ้งและอีกหนึ่งพิธีกรรมสำคัญนะครับที่จะทำในวันที่ 3 สิงหาคมนั่นคือการจุดเทียนเปิดดวงเศรษฐีเทียนนี้เป็นตำรับตำราที่ครูบาอาจารย์สหธรรมิกของหลวงพ่อจงที่อยู่ทางภาคเหนือนะครับสืบทอดวิชามาและได้นำวิชาเหล่านี้มามอบให้กับหลวงพ่อแม้นเอาไว้ส่งของลูกศิษย์ลูกหาจะรจนาคาถาสรรพวิชาต่างๆของครูบาอาจารย์เอาไว้ในเทียนนะครับเปิดดวงเศรษฐีเปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมีกิจการห้างร้านต่างๆที่ว่าเงียบเหงาที่ว่าไม่ดีใครที่มีปัญหาครอบครัวใครที่มีปัญหาชีวิตเรื่องการเงินการงานอุปสรรคปัญหาต่างๆนะครับให้มาเขียนเทียนเปิดดวงเศรษฐีเราจะเอาดวงของท่านนะครับชื่อวันเดือนปีเกิดของท่านมาเขียนในนี้เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะทำเนี้ยมาเป็นไส้เทียนและจุดบูชาพระรัตนตรัยจะได้ช่วยเร่งดวงเร่งบารมีให้กับเจ้าของดวงชะตานั้นสำเร็จโดยเร็ววันใครที่มาวันที่ 3 สิงหาคมองค์แม่เนี่ยจะไปตามหาลูกหลานของท่านละกันแม่กุหลาบทองเรียกทรัพย์ขนาดบูชาแบบนี้ที่มาที่ไปนะครับคือแม่เนี่ยอยากจะมาสร้างบารมีนะครับปัจจุบันนั้นก็ได้สถิตณวิหารแม่ตะเคียนทองอยู่ที่บริเวณหลังพระธาตุเจดีย์ศรีบางไทรแม่กุหลาบทองเนี่ยถามว่าเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนหลวงพ่อแม้นนะครับธรรมดาท่านไม่เคยบูชาวัตถุมงคลอะไรจะมีรูปแม่กุหลาบทองเนี่ยอยู่ที่กุฏิท่านแต่ที่หลวงพ่อแม้นเนี่ยจะแปะทองเป็นองค์สีทองถ้าใครมากุฏิหลวงท่านนะครับจะสังเกตได้จะมีแม่กุหลาบทองอยู่หลังหลวงพ่อแม้นเลยแม่กุหลาบทองเรียกทรัพย์อันนี้นะครับทำจากไม้ตะเคียนนะครับยืนต้นตายพายที่วัดหน้าต่างนอกต้นนี้เราตัดไปประมาณ2 ปีแล้วเราก็นำแก่นของท่านเก็บเอาไว้จนวันหนึ่งนะครับองค์แม่มาบอกจะมาร่วมสร้างบารมีก็เลยไปแกะมาเป็นรูปท่านแบบนี้นะครับขนาดหน้าตัก3 นิ้วได้700กว่าองค์คนที่เอาไปนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่ค้าแม่ขายหรือแม้กระทั่งครูบาอาจารย์แม่ไปตามมาให้มาบูชากันไปบอกข่าวดีก่อนว่าที่วัดเหลือประมาณ100 องค์ใครมาก่อนได้ก่อนวันนี้จะทำขนาดบูชานะครับสร้างแค่ตามสั่งเท่านั้นหลวงพ่อจะนำของมวลสารสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นขว้านนางกวักสีผึ้งโมหามงคลต่างๆเรื่องโชคลาภเสริมดวงเสริมบารมีจะอุดใต้ฐานแม่กุหลาบทองเรียบทรัพย์องค์นี้จะบูชาสั่งจองขนาดบูชาก็สามารถจะสั่งจองได้เลยตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่3 สิงหาคมสร้างแค่ตามจองเท่านั้นนะครับใครที่มาวันที่3 สิงหาคมอย่าลืมมาสั่งจองแม่กุหลาบทองเรียกทรัพย์รุ่นแรกรุ่นเดียวของทางวัดหน้าต่างนอกด้วยนะครับย้ำว่าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับพิธีอาบน้ำมนต์7 วัดหมื่นยันพันคาถาในวันที่3 สิงหาคมคืน9ค่ำเดือน9จะได้9มั่ง9มี9พ้นอุปสรรคก้าวไปเป็นเศรษฐีใหม่ไปพร้อมๆกันและพบกันที่วัดหน้าต่างนอกในวันที่3 สิงหาคมครับผม